สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อแชรี่เจคอบสัน ฉันเป็นเภสัชกร และฉันจะมาเล่าให้คุณฟังถึงเรื่องอาการปวดข้อ ฉันใช้ชีวิตแบบกระตือรือร้นมาก จากเมื่อก่อนตอนเป็นเด็ก ฉันเล่นยิมนาสติก ขี่ม้า ล่องแก่ง เอ่ยชื่อมาเลยค่ะ สิ่งที่ทารุณกรรมร่างกายฉันทำมาหมด และตอนนี้ฉันก็อายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ฉันก็ประสบปัญหาอาการปวดหลังส่วนล่าง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งทั่วๆไป ผู้คนมากมายบนโลก ต่างก็ประสบกับอาการปวดข้อ เพราะความแก่ชรา แค่ความแก่ชราตามธรรมชาติ เอ่ม สิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตในทุกๆวัน คือว่าคนมักถามฉันถึงสิ่งที่ฉันทำกับอาการเจ็บข้อ คือมีผลิตภัณฑ์มากมายในตลาด ที่ประกอบไปด้วยกลูโคซามีนและคอนดรอยอิติน กลูโคซามีนและคอนดรอยอิตินเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่จะทาน เพราะเมื่อคุณมีอาการปวดข้อ เพราะกระดูกอ่อนเสื่อมสภาพ กระดูกอ่อนหล่อลื่นตรงที่กระดูกสัมผัสกัน และเมื่อกระดูกอ่อนเสื่อมสภาพ กระดูกก็จะเสียดสีกัน นั่นก็เป็นสาเหตุของอาการปวด หรือเกิดจากการอักเสบด้วย ดังนั้นเมื่อคุณทานสารอาหารเสริมเหล่านี้ มันทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่ปัญหาของกลูโคซามีนดั้งเดิม และอาหารเสริมคอนดรอยอิตินก็คือ พวกมันมีขนาดใหญ่ มันกลืนยาก ยากมากจริงๆ นี่คือขนาดของเม็ดยาแบบเดิมๆ คือมันใหญ่ขนาดนี้เลย ฉันบอกได้เลยนะว่ากี่ครั้งแล้ว ที่ฉันไปซื้ออาหารเสริมมา และเริ่มทานมัน แล้วมันก็ติดคอของฉัน และฉันต้องหยุดทาน ดังนั้นฉันเลยไม่ได้ประโยชน์จากการทานอาหารเสริมพวกนี้ และจู่ๆฉันก็วิ่งไปหาเพื่อน ที่บอกฉันถึงผลิตภัณฑ์ที่ชื่อเฟรกของบริษัท GelPlus นี่คือเฟรก นี่คือเฟรกที่ทานประจำทุกวัน เห็นไหมคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่เลย แต่มันอยู่ในรูปแบบของเจล ฉันถึงกับอุทาน โอ้พระเจ้า รูปแบบเจลนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ แค่ฉีกซองแล้วก็ดื่มเลย ว้าว โอเค ผลิตภัณฑ์เฟรกนี้ ไม่เพียงแต่มีกลูโคซามีนและคอนดรอยอิติน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในกระดูกอ่อน มันยังมีเซลาดรินอีกด้วย ซึ่งช่วยเรื่องอาการปวด ซึ่งช่วยให้การดูดซึมดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญของเฟรกก็คือ เรื่องของเทคโนโลยีอาหารเสริมเจล โอเค ดังนั้นจึงเป็นยาในรูปแบบของเจล และเจลเป็นของเหลว ดังนั้นมันก็เป็นรูปแบบเดียวกัน ร่างกายที่ประกอบด้วยน้ำ และมันจึงดูดซึมได้ดีมากกว่า และฉันก็สามารถกลืนมันได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นผลจากแรงอธิษฐานของฉัน ฉันสามารถจินตนาการได้ถึงประโยชน์ที่ผู้คนจะได้รับ ช่างเป็นผลิตภัณฑ์ที่เยี่ยมยอดจริงๆ